นี้เนี่ย เราทั้งสองคนมีเซอร์ไพรส์ให้กับทุกๆคนแน่นอนนะฮะขอบคุณมากครับ <laughs> น่ารักจังเลยขอบคุณครับ มันชื่ออะไรครับตัวนี้ ไม่รู้นะฮะ ใครรู้ช่วยตอบหน่อยได้ไหมครับชื่ออะไร ฮะ ชื่ออ้นโอ้โห เหมือนผมไหมฮะมันเหมือนตรงไหนเนี่ย <laughs> อะไรฮะวันนี้นะครับก็มีพี่แคนอีกหนึ่งคนนะครับก็เดี๋ยวก็มามอบความสุขให้กับทุกๆคนและช่วงสุดท้ายนะฮะมามากับพวกเรากันทั้งสองคนได้แน่นอนนะฮะตอนนี้ผมขอมอบเวทีนี้กลับให้พี่แคนเลยนะครับ
กรี๊ดหน่อยได้ไหมจ๊ะ โอ้ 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 ละเนอ แม่ดอกสายหยุดบานเช้า แม่ดอกทองกวาว บานเย็น โอ้ว่าแม่ดอกฟ้า ใหญ่หนีหน้า ซ่อนเร้น พี่มาคอยเช้าเย็น ก็ยังไม่เห็น ดวงใจ อ่ะเด็กๆงงเลยไม่รู้จักกันเนี่ย รุ่งอรุณเบิกฟ้าเสียงนกกาเจือเจ้าแววยินมาแต่ไกล พี่ก็เริ่มส่งใจไปให้เจ้าถึงที่ ไม่ว่าอยู่แห่งใด หอมกลิ่น ดอกไม้ช่างเย้ายวนใจคล้ายแก้มนวลคนดี ตอนเช้าพี่เฝ้าครวญคอยเนื้อนวลมาแนบเนา ตอนสายพี่เงียบเหงาโทแม่เงาก็ไม่มีคอยเจ้าถึงตอนค่ำโอ้คนงามป่านนี้ไม่กลับมาเสียทีหัวใจพี่เพรียกหา เมื่อราตรีมาเยือนมองเห็นเดือนลอยเด่น เล่นกับดวงดารา แต่ยายเจ้าไม่มาหรือแก้วตาลืมพี่ แม่มณีหยาดฟ้า เสียงรี รินมา เจ้า รู้ไหมว่าพี่คิดถึงยาใจ คิดถึงพี่บ้างไหมในหัวใจที่เหน็บหนาวมองเห็นแต่หมู่ดาวคืนนี้เจ้าไปอยู่ไหนใจของพี่แสนห่วงโอ้พุ่มพวงดวงใจ พี่จะรอสามไว้ขอให้เจ้ารีบมา ในใครรู้จักเพลงนี้บ้างฮะ โอ้โห ด้านหน้าเงียบจ้ะ เมื่อราตรีมาเยือนมองเห็นเดือนลอยเด่น เล่นกับดวงดา รา แต่ยายเจ้าไม่มาหรือแก้วตาลืมพี่แม่มณีหยาดฟ้า เสียงรี รินมาเจ้ารู้ไหมว่าพี่คิดถึงยาใจ คิดถึงพี่บ้างไหมในหัวใจที่เหน็บหนาวมองเห็นแต่หมู่ดาวคืนนี้เจ้าไปอยู่ไหนใจของพี่แสนห่วงโอ้พุ่มพวงดวงใจพี่จะรอสามไว้ขอให้เจ้ารีบมา โอ้ โอ้ ละเนอ พี่มาคอยเช้าเย็น ก็ยังไม่เห็น ดวงใจ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่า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 ขอบคุณโอ้โหกรี๊ดดุดันมากเลย สวัสดีครับผมสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผู้ใหญ่ทุกท่านแล้วก็น้องๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับในที่นี้โอ้โหป้ายไฟสองอันสีเดียวกันเลยว่ะ แต่ของผมมีไฟแวบๆด้วยอ่ะ เดี๋ยวพูดอย่างนี้นะอาทิตย์หน้าเดี๋ยวป้ายอ้นมีไฟแวบๆมาเลย ครับผม <clears throat> สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีมากครับวันนี้ดีใจมากครับเป็นครั้งแรกที่ได้มางานกับน้องอ้นด้วยนะครับผม หล่อไหมฮะ โอ้โห เราอยู่บนเวทีหล่อกันเลยใช่ไหมอ่าเดี๋ยวพอลงไปคนนู้นขึ้นมาปุ๊บ เอาคนนู้นหล่อกันโอเคโอเคเข้าใจได้ขอบคุณมากครับ อ่าฮะถ้าเห็นตรงนี้นะครับด้านหลังนี้มีของขายเยอะมากไหนใครไปซื้อของบ้างนะฮะ ซื้ออะไรมาครับ เสื้ออ๋อช่วยกันซื้อได้นะครับเพราะว่าเงินที่เราไปช่วยเหลือนะฮะ เป็นการกุศลหมดเลยนะครับผมเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาครับต้นเดือนที่ผ่านมาแคนได้มีโอกาสไปประเทศจีน ไปประเทศจีนมาสามวันนะครับผมก็เป็นงานแถลงข่าวเกี่ยวกับ การเอาละครของ Exact ของเรานะครับไปฉายที่ประเทศจีนแล้วก็วันนั้นที่ไปเนี่ยก็มีโอกาสได้ร้องเพลงเพลงหนึ่งครับผมก็ยังไม่เคยเอามาร้องเวอร์ชันนั้นที่ประเทศไทยเลยครับผมเดี๋ยววันนี้ก็อยากจะมาร้องให้ฟังนะครับผมเพลงนี้พี่เชื่อว่าน้องๆทุกคนร้องได้แน่นอนครับร้องได้กี่ป่ะ อ่าเขินเขินเขินโอเคโอเคครับผมฟังกันเลยครับ